สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ จะมาสรุปโค้งสุดท้ายที่เซียนเซียนให้มาเนาะค่ะ 7 เซียนดังให้มาจะเป็นของใครที่เข้าที่เดินแล้วก็ที่ FC เรียกร้องหาเนาะ จะเป็นของเลขมีที่มาเลขล็อกกิ๊กเซียนหนุ่ม สองสุวรรณ ช.เชษชัย เลขลักนางฟ้าเนาะค่ะ แล้วก็ของมาดาม แล้วก็ของตาพงใจดีแถมมาด้วยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของตาพงใจดีเข้าไปเต็มๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ของตาพงใจดีสูตรเต็มเข้าไปที่ 59 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับตาพง รอติดตามชมไปด้วยกันเด้อค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาพ้อกันยามค่ำๆ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะ เราไปดูตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสูตรตัดของเซียนหนุ่มนะคะ เข้าไปแต่ตัวรูดเด้อค่ะ สูตรเต็มลงคลิปให้แล้วเนาะ ลงคลิปตั้งแต่ต่องวดแล้วก็สรุปของเพื่อนๆ ที่ลงให้หมดทุกคนแล้วเนาะค่ะเนาะ สูตรเต็ม วันนี้เรามาติดตามสูตรตัดกันสำหรับคนทุนน้อย อยากเอาไว้พิจารณาสูตรตัดนะคะ มาติดตามชมไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของเซียนหนุ่มถือว่าเดินดีนะ รัฐบาลไทย ถือว่าเดินดีรัฐบาลไทย ถ้าใครได้ติดตามจะรู้กันเนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC ใหม่อาจจะยังไม่รู้ ให้ดูไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเล่าประวัติบ่ได้พ่อแม่พี่น้องหลายคนเนาะค่ะเนาะ มาดามจะรีบสรุปให้ เพราะว่าใกล้วันรัฐบาลไทยจะออกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ FC ยังว่า โอ้ย อันใส่ตรงๆ แน่ตัวเลขเจ้านะว่าซั่น ตัวเลขมันบ่ตรงว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง คันมันเบี่ยงมันหยังแน่กะเนาะ แต่ว่าเห็นเต็มอยู่ดอกเนาะ เห็นฮอด พ.ศ. พ.ศ. อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มา รูดบนล่างเม็ดเดียว 8 นะคะ 3 ตัวหางเดียว 081 81 71 08 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสุดๆ 81 เม็ดเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ มาดามซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้อค่ะนี่ตัวนี้ล่ะ ซื้อนำเซียนหนุ่มนี่เนาะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มถือว่าเดินดีแล้วก็เข้ากับสูตรของมาดามด้วยเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขของไผเนาะ ของเลขล็อกจิกกับเลขมีที่มาบ่ว่าคือกันว่าซั่น สร้างว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง เลขสูตรคำนวณเนาะ อาจจะไปตรงกันคือเพิ่นว่าก็เป็นได้อะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง เฮาลุ้นรัฐบาลไทย เฮาก็เอิ้น เฮาเบิ่งรัฐบาลไทยแล้วเฮาก็ไปลุ้นลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้อง คืนนี้เนาะ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนา เพราะว่ามื้ออื่นมาดามต้องรีบไปทำธุระอีกพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สรุปให้ FC ได้ติดตามชมก่อนว่าจะได้เอาไว้เป็นทางเลือกเนาะ อ้าว ของซองสุวรรณกับของเซียนหนุ่มคือได้ตัวเดียวกันคักแท้เนาะบาดนี่ ซองสุวรรณให้มารูด 8 เม็ดเดียวเหมือนกันเนาะค่ะ ของซองสุวรรณเข้าไปตัวรูดนะ เข้าบนล่างนะคะ เข้าบนล่างนะคะ จับคู่ให้เฉียดมากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จับคู่ให้ 96 ออก 95 เนาะ มีทั้ง 6 ทั้ง 5 เอา งวดนี้มาติดตามชมของซองสุวรรณให้มารูด 8 เม็ดเดียว สามตัวหางเดียว แต่คนละไซส์ซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง กลับกันเนาะ เอาคือดีแท้ คือสิบ่ได้เปลืองงบประมาณแท้เนาะ บาดนี้ซองสุวรรณกับเซียนหนุ่มเนาะ ซองสุวรรณให้สามตัวเม็ดเดียว 180 สองตัว 80 84 81 เม็ดเดียวคือกันพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะ เพิ่นเน้น 0 เนาะ ของซองสุวรรณเน้นที่ 0 ของเซียนหนุ่มเน้นที่ 1 เนาะ อ่ะ ว่ากันไปคือกันพ่อแม่พี่น้อง ดีแล้วดีแล้วเนาะ มาโลดเด้อ มาดามซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่เนาะค่ะ 81 80 ยังไม่ได้ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของตาพงใจดี พ่อแม่พี่น้อง ตาพงใจดีของเพิ่นเข้าเด้อค่ะ ของเพิ่นสูตรเต็มเข้าเด้อค่ะ ตาพงใจดีเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งนิดนึงเนาะเพราะว่าของตาพงใจดีลงคลิปให้แล้วนะคะ จะได้เอาไว้เป็นแนวทางพิจารณาเนาะ ของตาพงใจดีเข้าไปหาเก้าตรงๆ เพราะว่ามาดามเขียนผิดเขียนตะเก่าหาอันที่จริงหาเก้าเด้อค่ะ เข้าไปเต็มๆเนาะอ่ะติดตามชมของตาพงใจดีสูตรตัด ว่าตาพงจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหม จะตามต่อไหมเนาะ อ่ะตาพงใจดีให้มาวันนี้รูด รัฐบาลไทยบนล่างเม็ดเดียว0ค่ะ0 3ตัวหางเดียว530 30 50 53นะคะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของตาพงใจดีแล้วก็เน้นทุกหางนะคะเน้นทุกหาง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของตาพงใจดียังไงก็กราบขอบคุณตาพงใจดีแล้วค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มา ไม่ผ่านเนาะ แต่ของเขาเดินดีมากนะเข้าไปติดตามชมได้ ลงคลิปให้แล้วสูตรเต็ม สูตรเต็มเลขมีที่มาเพราะว่าของเขาเดินดีสุดๆจะมีล็อกกิ๊กแล้วก็เซียนหนุ่มเลขมีที่มา รัฐบาลไทยที่เดินดีสุดๆเนาะอ่ะวันนี้แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แฟนคลับของเลขมีที่มาถามหาอยู่นะคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าขอ เลขมีที่มาหน่อยรัฐบาลไทยลงให้แล้วนะคะสูตรเต็ม นี่จะเป็นสูตรตัดนะคะอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้วิ่ง6เม็ดเดียวอ๋อสิมาอีกบ่6เนาะ6สิมาอีกบ่เนาะ วิ่ง6เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว8 6 1 6 1 6 9 6 2ผู้ไหนยังเอา6 2มาอีกเสยแม่พ่อแม่พี่น้อง อ่ะติดตามชมแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาสอบแล้วจะเน้นตัวเจาะ 6 1 6 9เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ของเลขล็อกกิ๊กนี่ถือว่าเดินดีเด้อค่ะ12งวดเข้าไป6งวดนะจับคู่นะของเลขล็อกกิ๊กนะคะ94ตรงๆนะคะ นี่งวดที่เข้าของเขาเข้า37นะ งวดที่ผ่านมางวดก่อนหน้านั้นนะคะเข้าที่37สุดเต็มแล้ว12งวดเข้าไป6งวดประวัติเขียนไว้อยู่ของเลขล็อกกิ๊ก แล้วงวดที่ผ่านมาสูตรตัดไม่ผ่าน วันนี้จับตามองจับตามอง เพราะว่าเขาให้บนล่างแล้วเขาก็ตัดสรุปให้เนาะ สูตรสรุป เม็ดเดียวหางเดียวรูด8มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องรูด8เซียนหนุ่ม ซองสุวรรณ เลขมีที่มา แมนบ่โอ้เลขมีที่มาบ่แมนเซียนหนุ่มซองสุวรรณรูด8พ่อแม่พี่น้องจับตามองจับตามอง แล้วก็ล็อกจิก ล็อกจิกให้มารูด8บนล่างเม็ดเดียว3ตัวหางเดียว890 90 80 89แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ90 80พ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเลขล็อกจิกเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบคุณล็อกจิกนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านน้องงวดที่ผ่านมางวดนี้ไปใหม่สูตรเต็มลงให้แล้วนะคะสูตรเต็มลงให้แล้ว เลขลับนางฟ้าให้มารูด บนล่าง9เม็ดเดียว2ตัว3ตัวหางเดียว391 91 90 93 2ตัว เน้น2หาง91 93เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ9น่าจะมาไหมพ่อแม่พี่น้องเนาะ90มาหลายเจ้าเด้อค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ ของชอเชษชัย ชอเชษชัยมี FC อยู่นะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวเนาะ ถือว่าผ่านถือว่าผ่านถือว่าใช้ได้ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดบนล่าง รัฐบาลไทย7เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว071 70 71 72นะคะตัวเน้นตัวเจาะ70 71 72เน้นหมดตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กล่าวขอบคุณชอเชษชัยนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆของมาดามที่นี่พ่อแม่พี่น้องของมาดามเนาะ ของมาดาม งวดที่37เข้านะงวดนี้นะ37เข้าไปค่ะ จับคู่เข้านะคะแต่สูตรตัดไม่ผ่านเนาะ โอ้ย เสียงรถมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วัยรุ่น วัยรุ่น ขับรถบักแฮงหนึ่ง อ่ะ ได้ยินเสียงมาดามบ่ แฮงเสียงบ่ดีเนาะ เสียงแฮงเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเนาะค่ะเนาะ ของมาดามให้วันนี้รูด 0 เม็ดเดียว สามตัวหางเดียว 530 30 50 59 โอ้ย 59 จักอยู่ไส เว้าคักเว้าแน่เนาะ เจ้าก็ได้ ของเจ้าของคักๆ กะหลง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 90 นะคะ สามหาง เน้นทุกหางค่ะ มีไผชอบกับมาดามบ่น้อ มีไผชอบบ่น้อ มาดามได้แต่ตัวนี้เด้อค่ะ ซื้อลอตเตอรี่สองคู่นี้หาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าจะเอาคู่นี้ไม่มีค่ะ หมดค่ะ หมดค่ะ หลักสามหมดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังฮือฮาที่ว่าเลข 32 เนาะค่ะ ที่ว่าเด็กน้อยเพิ่นถืกรถเด็กนักเรียนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ถ้าใครชอบกับมาดาม คอมเมนต์มาเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะ เพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ